เรา ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องของความสำคัญทั้งสิ้นที่จังหวัดแพร่เราจะต้องเดินหน้ารุกหน้าไปสู่การพัฒนาจังหวัดของเรานะคะบนบน บน สิ่งเก่าที่เราจะต้องขายนั่นคือศิลปะวัฒนธรรมวิถีชีวิตประเพณีของคนแพร่ หากแบรนด์นี้ไปไปอยู่ตรงไหน ก็จะได้รู้ว่านี่คือเลือดเนื้อชีวิตวิญญาณของคนแพร่ที่เรารังสรรค์หรือเราทำมันมาค่าที่สุดและผู้ว่าเองของตัวเองเสียที นะคะจากเป็นแบรนด์ครั้งแรกนะคะไป ฝากนะคะผู้ประกอบการทุกท่าน แบรนด์ตัวนี้เป็นแบรนด์ที่ไม่มีคุณค่าในอนาคตคือท่านต้องรักษาคุณภาพ ผลิตภัณฑ์ของท่านว่าจะสร้างชื่อเสียงท่าน แต่ถ้าหากท่านยึดมา บอกว่าฉันมีแบรนด์ตัวนี้ฉันจะต้องพัฒนาสินค้าคุณแล้วก็บอกไว้ว่าการที่ สำนักงานพาณิชย์มีแบรนด์ติดลงไปแล้วเนี่ย ใครมาก็ไม่รู้ความหมาย ใครมาก็ไม่รู้อะไร นี้มีคุณค่าและมีความหมายขึ้นทันทีฝากทางพาณิชย์ด้วยนะคะว่า ให้ต่อยอดประชาสัมพันธ์เยอะๆประชาสัมพันธ์เยอะมีการการันตี แต่ถ้าท่านแจกไม่ง่ายก็คือไม่มีคุณภาพบายเป็นกลยุทธ์นี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ว่าขอเปิดกิจกรรมแถลงข่าวมอบป้ายตราสัญญาสัญลักษณ์เครื่องหมายรับรองคุณภาพสินค้าและบริการจังหวัดแพร่ณบัดนี้ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ขอเสียงปรบมือด้วย บอกด้วยนะ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับนี่ว่าแบบเนี้ยผมคิดว่าถ้าเอาไปใช้เช่นการที่จะเอาไปแปะบนไหนหรือว่า ควรจะมีระยะหรือว่าขนาดที่ถูกต้องนี่แล้วก็เป็นที่
ครับผม รู้จัก
รู้จักครับ
ครับ สำหรับในการออกแบบในครั้งนี้นะฮะหรือว่าท่านใดนะฮะหรือว่าน้องเข้าไปใช้บริการที่ของคอนเซ็ปต์นี้เป็นแนวคิดในการออกแบบจากเทศที่พักนะครับทั้งหมดสามที่ด้วยเช่นกันนะฮะ และโรงแรมคำมูลหลอดครับ ร้านไผ่เหลือง ร้านเรือกองเก่า ร้านไลเฮาส์ ร้านบีไบ ไบแอนด์คาร์ฟอเรนครับ The Place Hair Salon ร้านกรณิฐารีสอร์ท แบรนด์ของเราในวันนี้ด้วยเช่นกันนะครับร้านนิวเมนู ร้านบ๊วยนมสด ขอเสียงปรบมือสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยท่านพาณิชย์จังหวัดแพร่ ได้รับรางวัลนะครับในครั้งนี้ด้วยเช่นกันนะครับพร้อมกับเงินรางวัลนะครับผม ให้กับทั้งสองท่านด้วยเดี๋ยวเรียนเชิญท่านพักผ่อนนิดนึงเราไม่ไม่ใช่มันเรายังอยู่บนเวทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาขอในส่วนของ
เรื่องแอร์เลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า ลองอ่านคำขวัญแล้วแบบคำสุดท้ายแบบเราจะทำออกมาให้เป็นภาพยังไงอะไรเงี้ยครับแบบว่าคนแพร่มีใจงามแล้วมันสื่อกับว่าคนเนี่ยมันคือคนคือคนที่ทำของอะไรพวกเนี้ยก็คือมาจากมือครูแบบ
ครับ
การยอมรับ มีคุณภาพ นะคะให้เป็นที่ประจักษ์แก่ผู้ที่มาซื้อหาสินค้าหลายๆธุรกิจนี้จะมีความการการันตี แต่สุดท้ายแบรนด์ก็ไม่สามารถที่จะ สิ่งที่จะทำให้เกิดคุณค่าและเกิดการพัฒนาต่อซื้อ ไปใช้บริการ
แล้วก็คิดว่าอยากให้มันสื่อถึงความเป็นล้านนาความเป็นแบบแพร่ก็เลยลองไปดูตัวหนังสือล้านนาแล้วแบบอ๋อมันน่าจะเข้าอยู่ในรูปฟอร์มนี้ได้เออ
ครับผม เดี๋ยวต้องถามก่อนว่าน้องเป็นคนจังหวัดไหนเอ่ย
ก็คนแพร่
คนแรกแต่ว่าแต่ถามก่อนว่ารู้จักภาษาล้านนามาก่อนไหมหรือว่าเราเข้าไปค้นข้อมูลมาครับ
รู้จักมาก่อนแล้วครับก็
ครับผม
มันก็เหมือนเหมือนเป็นเป็น เป็นส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าเอ้ยเราอาจจะมาทำงานได้ก็เลยลองเอามาพอเข้าไปดูปุ๊บมันก็อ๋อมันน่าจะเข้ากับฟอร์มนี้ได้ก็เลยลองเอามาใส่เข้าไปแล้วมันก็ลงตัวพอดีก็เลยคิดว่าเอออันนี้แหละก็
ครับ
น่าจะเข้ากับฟอร์มหัวใจที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับ
ครับในการออกแบบออกแบบทั้งหมดกี่แบบครับถึงมาเป็นแบบนี้
คือออกแบบเยอะมากแล้วจนผมแบบไม่ใช่
เยอะมากเลยใช่ไหมครับต้องเรียกว่าเยอะมาก
เหมือนมันมันเจอระหว่างทางมากกว่าครับเหมือนแบบพอทำไปปุ๊บไอ้แบบนี้มันก็น่าจะได้เหมือนกันแบบนี้มันก็น่าจะได้เหมือนกันก็เลยส่งมาประมาณห้าชิ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็ใช่
ครับ ห้าชิ้นงาน ได้ชิ้นนี้
แล้วก็ชิ้นนี้ก็เป็นชิ้นที่เหมือนเป็นน่าจะถูกใจ